การทุจริตจากการรับสินบนเป็นรูปแบบหนึ่งของการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมและผิดจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดความเสียหายต่อการบริหารงานและภาพลักษณ์ขององค์กรดังนั้นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 128 ได้กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดของเจ้าพนักงานของรัฐเพื่อมิให้เกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมและเป็นกฎหมายที่ป้องปรามการกระทำผิดในเรื่องของสินบนและลักษณะที่เข้าข่ายการรับสินบนเป็นอย่างไรบ้างสรุปได้ดังนี้ 1. เงินแป๊ะเจี๊ยะหมายถึงเงินกินเปล่ามักใช้ในการให้สินบนในวงการการศึกษาเช่นการให้เงินเพื่อฝากบุตรหลานเข้าโรงเรียนดัง 2. เงินใต้โต๊ะหมายถึงเรียกเงินที่แอบให้กันโดยมิชอบเพื่อจูงใจหรือตอบแทนเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการอนุมัติอนุญาตหรือการเร่งรัดในการดำเนินงาน 3. ส่วยเดิมหมายถึงรายได้แผ่นดินประเภทหนึ่งแต่ปัจจุบันส่วยเกิดจากการตกลงกันระหว่างผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อปล่อยให้ผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้หรือได้รับความคุ้มครองหรือได้รับการอำนวยความสะดวกเช่นการเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมาย 4. สินน้ำใจมีความหมายว่าเงินหรือทรัพย์ที่ให้เป็นรางวัลคำว่าสินน้ำใจนิยมใช้สำหรับให้สิ่งของเพื่อเป็นการตอบแทนที่บุคคลได้กระทำการให้แต่ในบางกรณีการให้สินน้ำใจก็อาจเป็นสินบนได้ 5. ค่าดำเนินการหมายถึงการเรียกสินบนในกรณีที่เป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดแก่เจ้าพนักงานของรัฐเพื่อให้ดำเนินการในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนใหญ่มักปรากฏในกรณีที่เป็นการใช้ดุลพินิจของเจ้าพนักงานของรัฐในการขออนุมัติเพื่อเร่งรัดกระบวนการพิจารณา 6. ค่าอำนวยความสะดวกหมายถึงค่าใช้จ่ายจำนวนเล็กน้อยที่จ่ายแก่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างไม่เป็นทางการเพื่อให้มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะดำเนินการตามกระบวนการหรือให้ดำเนินการรวดเร็วขึ้นโดยกระบวนการนั้นไม่ต้องอาศัยดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐและเป็นการกระทำอันชอบด้วยหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐผู้นั้นเช่นการขอใบอนุญาตเป็นต้น 7. ค่าน้ำร้อนน้ำชาเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เรียกเงินจากประชาชนเกินค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆหรือเป็นค่าตอบแทนจากการทำหน้าที่ 8. ค่าหัวคิวหมายถึงการเรียกร้องเอาเงินหรือผลประโยชน์จากผู้ดำเนินกิจกรรมที่อยู่ในความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจหน้าที่ดูแลเรื่องนั้นเพื่อแลกกับความสะดวกหรือสิทธิในการดำเนินกิจกรรมก่อนผู้อื่น 9. เงินทอนในความหมายด้านสินบนจะเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานรัฐเรียกเงินส่วนต่างจากการที่เจ้าพนักงานรัฐผู้นั้นได้ดำเนินการในการจัดสรรงบประมาณหรือสิทธิประโยชน์จากรัฐให้แก่บุคคลใดหรือหน่วยงานใดเมื่อบุคคลหรือหน่วยงานได้รับงบประมาณจากรัฐก็ต้องแบ่งส่วนที่ได้รับให้แก่เจ้าพนักงานรัฐที่ดำเนินการให้ซึ่งถือเป็นเงินทอน 10. กินตามน้ำ มีความหมายว่าการรับของสัมมนาคุณที่เขาเอามาให้โดยไม่ได้เรียกร้องในด้านของสินบนเปรียบเลยการปฏิบัติหน้าที่ของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจให้คุณและโทษกับบุคคลอันเป็นการกระทำในลักษณะฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชัน 11. ค่ารับรองและของขวัญเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมของนิติบุคคลเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีหรือในบางโอกาสถือเป็นการแสดงออกของมารยาททางสังคมอย่างไรก็ดีค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจถือเป็นสินบนหากเป็นการให้เพื่อจูงใจเจ้าหน้าที่ของรัฐให้กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ ข้อมูลดังกล่าวเป็นลักษณะที่เข้าข่ายการรับสินบนหากเจ้าหน้าที่กระทำจะมีความผิดกฎหมายแล้วมีโทษทางอาญามาตรา 149 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิต
คดีสินบนหรือสินน้ำใจอย่างเงี้ยค่ะที่มีการตรวจสอบมากที่สุดอะค่ะเป็นประเภทไหนเหรอคะ
ก็เป็นเรื่องของการใช้ดุลพินิจในเรื่องบริหารงานบุคคลของภาครัฐ การบรรจุแต่งตั้ง เช่น เด็กที่จบการศึกษาใหม่ ประสงค์อยากจะเข้างาน อยากจะเข้ารับราชการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระทรวงกรม ราชการส่วนกลางภูมิภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือรัฐวิสาหกิจ เมื่อความต้องการมันมีมากกว่า อัตราตำแหน่ง มันก็อาจจะเกิดการเรียกว่าคนที่ต้องการเข้าสู่ตำแหน่ง การเป็นเจ้าที่ในหน่วยงานของรัฐมีความมั่นคง ประจวบเหมาะไปเจอเจ้าที่ของรัฐที่ต้องการได้ผลประโยชน์ ตรงนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ถามว่าประเภทคดีที่เกิดขึ้นปัจจุบันอะไรเยอะกว่าเนี่ย มันก็มีทั้งในเรื่องของการบรรจุแต่งตั้ง กับในเรื่องเวลาเราไปติดต่อหน่วยงาน ที่จะขอรับคำอนุญาต ใบประทานสัมปทานบัตรต่างๆ อย่างเงี้ยอะไรที่เกี่ยวกับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะมีการเรียกสินบน หรือบอกว่าเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่าแป๊ะเจี๊ยะกินเปล่าอย่างเงี้ยก็จะมี ถามว่ามันมีสถิติมากขึ้นไหม ก็อาจกล่าวได้ว่าด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยระบบสื่อสารเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ย มันง่าย ทุกคนเป็นนักข่าวได้ ทุกคนเป็นผู้ชี้ช่องแจ้งเบาะแสได้ มันก็เลยมีการชี้ช่องแจ้งเบาะแสตรงนี้เข้ามาเยอะ แต่สุดท้ายก็มาสิ่งหนึ่งที่ได้พูดไปตอนต้นคือความยาก ถ้ามันเป็นเรื่องสมยอม ผู้ให้ผู้รับ เขาพร้อมไม่ทำ โอกาสที่เรื่องจะมาถึงปปช.ก็ยาก เพราะงั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะช่วยลดในเนี้ยก็ใช้ในเรื่องของกระบวนการลดดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างก็เป็นแบบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้ไม่ต้องติดต่อมาพบปะหน้ากัน บางเรื่องไม่จำเป็นต้องมาติดต่อ พบหน้ากัน ไม่ต้องมีการสอบสวน ถ้าเป็นเรื่องความมั่นคง เช่นการ อาจจะออกเอกสารโฉนดอย่างเงี้ยอาจจะมีความจำเป็นเพราะมันกระทบกับที่ทางที่สาธารณะอาจจะต้องมีการสอบปากคำยันกันแต่ถ้าเป็นเรื่องขออนุมัติอนุญาตที่มันต้องมีรายการคุณสมบัติของเอกชนชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้ทำในระบบครับ ลดการพบปะลดการใช้ดุลพินิจก็จะช่วยได้แต่ยังไม่ 100% นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมืออยู่ที่คนอยู่ที่พวกเราอยู่ที่พี่น้องประชาชนเราต้องปลุกจิตสำนึกเราก่อนว่า 1. เราต้องไม่ทนไม่ทำในเรื่องทุจริตเราต้องไม่ให้คนไม่ดีมีที่ยืนในสังคมแต่เราต้องดูว่าเบื้องหลังที่เขาได้ยศตำแหน่งทรัพย์สินเงินทองมาเนี่ยเขาได้มาจากการประพฤติมิชอบหรือทุจริตต่อหน้าที่ไหมหรือถ้ามีกระแส นักการเมืองเองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เองซึ่งมีเงินเดือนซึ่งเป็นที่เปิดเผยแต่เขาใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยหรูหราไปแบบมีรถหลายสิบคันมีบ้านหลังโตๆใหญ่ๆเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตแหละครับค่าตอบแทนเท่านี้คุณเสียภาษีปีหนึ่งเท่านี้เอ๊ะทำไมคุณมีทรัพย์สินเงินทองเยอะขนาดนี้อันนี้เราต้องช่วยตรวจสอบ